ชื่อเฟิร์น อินทุอร วรรณเสนนะคะ มาจากโรงเรียนประภามนตรีสอง
อืม
แล้วก็คณะภารกิจก็คือคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ทำไมถึงอยากเรียนคณะนี้ครับน้องเฟิร์น
คิดว่าอาชีพนี้น่าจะหางานทำได้ด้วยเพราะว่าแล้วก็เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับบัญชีหรือบริหารอยู่แล้ว แล้วก็สนใจอันนี้ที่สุดแล้วค่ะ อันนี้มันคือเห็นแล้วใช่
ฐานแรกคือฐานอะไรที่น้องเอิญ
ค่ะ สัมภาษณ์ค่ะ
สัมภาษณ์เป็นไงบ้าง
โอเคค่ะพี่น่ารักดี
โอเค เหรอพี่เขาถามอะไรบ้างอะ
ก็ถามว่าแบบ
อืม
คะแนนน้อยขนาดเนี้ยจะเข้าบัญชีจุฬา
อืม โอ้โหถามแรงอะแล้วเราตอบว่าไงอะ
<laughs> รับตรงจุฬาใช้แกดกับแพทหนึ่งเกรดเกรดแค่ให้ผ่านสามก็พอ
จริง
แล้วหนูผ่านพอดี
จริงครับน้องคนไหนที่เกรดน้อยไม่ต้องไปสนใจนะฮะรับตรงเกรดเป็นแค่ตัวตัดผ่านหรือไม่ผ่านถ้าเราผ่านทุกอย่างไปวัดกันที่ข้อสอบเนาะอืมสวยๆอ่า
เอาเอาผ่านผ่านเกรด <laughs>
มามากันอีกห้องหนึ่งห้องห้องหนึ่งเป็นห้องที่ออดิชั่น
ค่ะ
เออเตรียมตัวมานานไหมวันนี้มาออดิชั่น
อืมไม่นานมาก
ไม่นานเมื่อเช้าตีห้า
คือคิด ไม่คิดคิดไว้หลายเพลง
อืมแปลว่าร้องเพลงแน่เลยอ่ะ
คิดคิด ร้องเพลงร้องเพลงนิดเดียวแล้วก็เล่นมุกแป๊ก
นี่ เลือกร้องเพลงอะไรอะฮะ
เพลงไม่สมมติของชูการ์ไอค่ะ หากสมมติว่าไม่ใช่เรื่องสมมติช่วยไตร่ตรองให้ดีและมองฉันที่แววตา จะรังเกียจไหมถ้าจะยอมรับให้เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นความจริง
เห็นเขาบอกว่ามันต้องมีให้อะไรนะจับฉลากเล่นละครด้วยนี่น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นได้บทอะไรอะ
ค่ะ ก็ได้พี่วาก
ได้พี่วากฮะแบบนี้เป็นพี่วากเหรอเนี่ย
ก็ตะโกนลั่น
<laughs> แล้วเรารู้จักพี่วากมาก่อนไหมรู้ไหมว่าเขามีแบบลักษณะ
รู้ว่า
บุคลิกเป็นยังไง
โหดโหดอะแบบน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
โหดโหด เออและเห็นมีให้จับฉลากเลือกคำถามด้วย
ค่ะ
อืมเราได้คำถามอะไรจำได้ไหม
ได้คำถามว่าถ้าเพื่อนสนิทมายืมตังค์แต่ไม่บอกว่าจะคืนเมื่อไหร่
อุ้ย
เราจะให้คืนเปล่าหนูตอบไปว่าให้ยืมค่ะ สำหรับเฟิร์นนะคะ ถ้าเพื่อนสนิทมายืมเงินเฟิร์นก็ให้ค่ะ ให้เท่าที่มีค่ะ คือมีแค่ไหนถ้าเราช่วยเขาได้แค่ไหนเราก็ช่วยเขาเต็มที่ ถึงแม้เขาจะบอกว่าคืนเงินไม่ได้ แต่ว่าเธอถ้าเขาเป็นเพื่อนสนิทเราเล็กๆน้อยๆเราก็ยอมค่ะ หนูว่าเพื่อนเขาจำได้อยู่แล้วค่ะ อยู่ที่ว่าจะเอามาคืนไหมบางทีการทวงตังค์มันก็เหมือนกับเออรู้ทำให้รู้สึกไม่ดีทั้งสองฝ่ายก็แล้วแต่ว่าเขาจะคืนหรือไม่คืนค่ะ ใจกว้าง
ให้ขายของนิดนึงชีวิตน้องเฟิร์นมีอะไรน่าติดตามบ้างอ่ะให้ขายเลยชวนเพื่อนๆมาโหวตกันให้เข้ารอบ
ก็ สำหรับเฟิร์นที่คิดว่าสิ่งที่น่าติดตามก็น่าจะเป็นตรงที่ว่าเฟิร์นเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งค่ะว่ายัง
อืม อืม
ไม่ขยัน แต่ว่า
อ้าวตายแล้ว
แต่แต่แต่ตอนเนี้ยขยันละขยันมาสักพักละ
เอาขยันแล้ว เออเออเออ
<laughs> แต่แต่ถ้าพื้นฐานก็
อืม
คือแต่คือเป็นคน active ตลอด
เออ
คือตรงเนี้ยน่าจะให้เพื่อนติดตามตรงที่ว่า เดี๋ยวเนี่ยจะเป็นเหมือนตัวแทนเด็กเด็กที่เรียนไม่เก่งเกรดไม่ดี
อืม อืมอืม
แต่ว่าเนี่ยจะเขาจะทำฝันให้สำเร็จอะไรอย่างนี้
นี่โอ้โหพี่ชอบมากนะฮะเออพี่ชอบมากนี่แหละเป็นจุดจุดพลิกที่แบบเราจะพลิกยังไง
พอคนมาติดตามเรามากๆมันก็โอ้โหกดดันกดดันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม กดดัน อืม อืม
คือติดก็โชคดีของเราไม่ติดก็อาย <laughs> เพราะว่า
<laughs> เอาล่ะ
ไปหมดแล้ว คิดหมดแล้ว
เออถ้าน้องๆคนไหนที่อยากจะช่วยกดดันโหวตมาเยอะๆเลยนะฮะเพราะว่าน้องเฟิร์นต้องการแรงกดดันมากนะฮะกดดันให้แบบว่าถึงเส้นชัยให้ได้ก็ยังไงใครชื่นชอบน้องคนนี้ก็อย่าลืมมาโหวตเยอะๆเลยนะครับน้องเฟิร์นนะครับจากโรงเรียนประภามนตรีสองคณะภารกิจคือ
พาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
โหวตเยอะๆเลยนะครับบ๊ายบาย